เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Driving Empire กันอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> วันนี้นะครับผมก็มากับรถพ่อบ้านสายซิ่งกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคันที่แล้วเนี่ยเราจะรีวิวเป็น Rs6 ใช่ไหมเออก็เป็นรถแบบพ่อบ้านสายซิ่งเหมือนกันนะเออแต่ว่าอันนี้ผมว่าอาจจะสุดนะสุดกว่านะผมเพราะว่าเป็น Rs7 นะครับผมเออความสุดเลยก็คือมันยาวกว่านะเออแล้วก็เป็นแบบ Sportback นะครับผมซึ่งมันเป็นท้ายลาดแบบนี้นะครับผมเออแล้วมันยาวมากนะครับเออคือผมชอบ เอ เจ็ด แล้วก็ Rs7 มากนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่าผมเออก่อนที่จะไปรับชมแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยๆแบบนี้ที่หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะผมมาดูสเปคกันนะครับว่า Rs7 คันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมอ่าปึ๊บเราเข้าไปที่ Audi นะครับผมนี่ต้องต้องแบบ Audi ด้วยนะไม่ Audi นะ Audi นี่มาแล้วเราก็มาดูกันที่ Rs7 นะครับผมไม่ใช่เป็นรถ Limited หรืออะไรแต่อย่างใดนะผมทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับเป็นรถเริ่มต้นเลยอะนะครับก็ top speed นะครับสองร้อยเจ็ดสิบสามนะครับผมแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยสามสิบสองนะครับผมดูจากเลขสเปคประมาณนี้ก็ไม่ไม่ได้แรงมากนะผมนี่นี่โอ้โหดูทุกคนคือกว้างจัดนะครับโอเคมาลองฟังเสียงสตาร์ทกันนะครับผมหนึ่ง สอง สาม โอ้โหแล้วสตาร์ทคือไฟแบบเป็นอย่างนี้ด้วยนะไฟแบบเอาใหม่เอาใหม่เผื่อแบบคนไม่เห็นนะดูดูดูนี่โอ้โห นี่ครับผมเป็นไฟเรียงๆกันแบบนี้ครับผมอันนี้ก็แน่นอนนะผมเป็นเครื่อง วี แปด นะฮะเสียงโหดๆคำรามคำรามแบบนี้นะครับผมอ่า สี่จุดศูนย์ ลิตรด้วยนะคือเครื่องใหญ่มากนะครับผม วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตรโอเครถเราอยู่นู่นนะครับมามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเออแต่งแต่งแต่งนี่เครื่อง วี แปด นะครับหกร้อยแรงม้านะผมเดิมๆจากโรงงานนะครับโอ้โหสุดจัดนะครับ วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตรหกร้อยแรงม้าอะไรเงี้ยแล้วก็พ่วงมาด้วย Twin Turbo ครับผมหรือว่าในในตัวนี้เขาเรียกว่า Bi Turbo นะครับซึ่ง Bi Turbo กับ Twin Turbo เนี่ยมันมันคือตัวเดียวกันนะครับผมเออแค่แบบใช้คนละศัพท์กันเฉยๆ <laughs> นะครับโอเคนี่นะครับผมจัดเต็มไปนะครับ install อุ้ยตังเรามีสี่ล้านแปดมาจากอ๋อมันมีรถโดนลบไปนะครับมันมีรถโดนลบไปผมก็ได้กลับมาสองล้านกว่าคือ Lambo กับอะไรสักอย่างนะฮะโดนลบไปนะครับผม Lambo ปลอมอ่ะเออพวกเลเวลโตปลอมกาลาโดปลอมอ่ะนะครับดูซิอันนี้คืออะไรฮะเป็นควันอย่างนี้เดี๋ยวอันนี้ก็ใหม่นะการ์ตูนนะครับมันใช้ชื่อว่าการ์ตูนนะฮะโอเคผมเอาแบบเดิมๆดีไหม ขอดูเป็นไฟโอ้เอาเป็นไฟดีกว่า สองหมื่นห้าพัน เออดูแบบว่าโหดๆดีนะครับสีเนี่ยไม่ต้องเลือกเยอะเลยครับผมเราเอาสีเป็นแลมโบสีเลยเออเทาแลมโบนะครับแล้วก็คาลิเปอร์เนี่ยผมว่าสีแดงเนี่ยสุดอยู่แล้วนะครับดีอยู่แล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ภายในเนี่ยขอเป็นเอ่อภายในแดงแล้วกันประมาณนี้ชิวๆมาดูล้อครับล้อเนี่ยอยากดึงให้เป็นสีดำนะฮะเมื่อกี้มันโอ้ไม่ได้วะผมอยากให้ตรงขาวๆมันเป็นสีดำครับเอองั้นเปลี่ยนเอาแล้วกันนะครับเปลี่ยนเอาก็ก็สวยอยู่เออไม่เลวนะครับผมว่าล้อดำเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเออขอแบบหรูๆหน่อยแล้วกัน luxury อะไรเงี้ยอ๋อขอลองดูนี่สิเออนี่สวยเข้าเข้าเข้า เก้าพัน อ่ะเออซื้อผิดโอเคไม่เป็นไรเสียไป เก้าพัน นะครับเมื่อกี้ ฟรีๆกันเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็น reflection ครับผมการสะท้อนนะฮะเราเอาแบบนิดเดียวพอสะท้อนนิดเดียวพอให้แบบพอเห็นเส้นสายของล้อแม็กเรานะครับเออแล้วก็ wrap เนี่ยเราไม่ wrap นะครับเอาเป็นอย่างนี้เลยนะครับเฮ้ยหรือว่าลองด้านไหมปึ๊บถ้าด้านเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมเออก็สวยไปอีกแบบนะด้านแล้วก็ถ้า metallic ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าผมว่าเอาเงาเงานี่แหละนะครับสวยแล้วนะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับผมไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับ <laughs> โอเคจัดไปทะเบียนนะครับกดซื้อแล้วนะรอบนี้โอเคที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลี้ยวนะครับผมนี่มา Audi Rs7 นะครับ โหมีมีซันรูฟด้วยนะครับผมอ่าแต่ว่าไม่ใช่แบบเปิดได้นะครับโหแรงว่ะขับสนุกว่ะขับมันอยู่นะดูจากทรงนะครับ นี่มีสปอยเลอร์แบบเอ่อ active ด้วยนะแบบว่าแบบอ่าเหมือนเราเบรกแล้วก็ความเร็วสูงๆอะไรเงี้ยมันจะโผล่ขึ้นมานะครับมาเรามาดูด่าน drag กันนะครับผม <laughs> ปึ๊บนี่มาดูซิว่า drag จะได้เท่าไหร่นะครับราคาเริ่มต้นของตัวนี้ผมเออสิบล้านเจ็ดแสนเลยนะครับผมเออก็ถือว่าเป็นราคาที่ซื้อซุปเปอร์คาร์ได้แล้วนะครับผม <laughs> จริงๆมันก็น่าจะราคาเฉือนๆกับตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง นะ Porsche นะครับผมแต่ Porsche จะแพงกว่านะครับ แต่เป็นผมผมน่าจะเลือกอันเนี้ยนะครับผมเออผมเลือกเลือก Audi ว่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนใช้นะครับมันไม่ซ้ำนะครับผมแล้วก็ได้เครื่อง วี แปด นะครับแล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ยถือว่าเยอะมากครับผมเป็นหกรูปแบบเลยผมมี Auto Comfort Dynamic นะครับแล้วก็ Efficiency นะครับผม Efficiency นะฮะเออไม่รู้ว่าอ่านนี้หรือเปล่านะผมแล้วก็ RS หนึ่ง RS สอง นะครับก็จะโหดไปตามระดับเลยนะครับผมโหจอแล้วก็ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยภายใน สามจุดหก วินาทีนะครับมาเราจะลองด่านไฮเวย์กันดีกว่าเออ test top speed กันสักนิดนึงนะครับเออเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวโชว์ดูปุ๊บนี่อ่าไฟเลี้ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะตามแบบฉบับของ Audi นะครับผมอ่าโอเคสตาร์ทไปเลยเออล้อที่เขาให้มาเนี่ยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วเลยนะครับผมถือว่าใหญ่มากนะครับเออยี่สิบสอง นิ้วถือว่าใหญ่โคตรเลยนะเอาเราดู first person กันไหมนะครับผมนี่นี่คือ first person ครับผมพวงมาลัยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมนี่ตรงนี้ตรงกลางเออแต่ผมแอบชอบพวงมาลัยตรงกลางกลมๆมากกว่าเออเหมือนแบบพวก Audi อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเหมือน อาร์ แปด อะเออ อาร์ แปด เป็นกลมๆนะครับผมแล้วก็ RS สี่ อะไรพวกนั้นมันก็เป็นกลมๆแต่ว่า RS เจ็ด กับ RS หก อะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอะตรงกลางอะนะครับเออ ซึ่งผมว่าแบบกลมๆมันดูสปอร์ตกว่านะครับผมอ่าเดี๋ยวเราให้มาดูภายในดีกว่านะเออแบบภายในภายนอกนะครับผมเออหลังจากจบไฮเวย์นะครับผม <laughs> ดูซิว่าความใหญ่ของมันความเทพของมันเนี่ยจะขนาดไหนนะครับเออแต่ top speed คันนี้ของจริงทำได้ประมาณสองร้อยแปดสิบเองนะแต่ก็ถือว่าเหลือๆแล้วของบ้านเราโอเคสามสิบแปดวินาทีครับไม่ได้เป็นรถที่ดีมากนะครับผมในเกมนี้นะฮะแต่ในชีวิตจริงคือสุดยอดนี่เรามาดูภายในครับภายในเนี่ยบอกเลยว่าเด็ดนะครับผมนี่ก็คือความหรูเนี่ยมาเต็มเลยนะครับผมนี่ถ้าเป็นของจริงเนี่ยผมว่ามันเลือกได้ได้ด้วยนะแบบเราจะได้สีแดงอะไรเนี่ยตรงเบาะตรงนี้นะครับเออเลือกฟังก์ชันได้เอ้ยไม่ใช่ option option เออ อะผมกลับมาสตาร์ทเหมือนเดิมนี่ครับผมนี่เออผมว่าอัปเดตต่อๆไปเนี่ย Lambo Lamborghini อาจจะมาแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเอาออกไปแล้วนะครับนี่คือเรือนไมล์ของเขานะครับผมเป็นดิจิตอลหมดเลยนะเป็นหน้าจอหมดเลยคันนี้เนี่ยก็ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วนะครับผมนี่ส่วนข้างหน้าเนี่ยมันจะเหมือน RS หก มากๆเลยครับผมเหมือนแบบเก้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมคือถ้าดูข้างหน้าเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมเอาอ่า อาร์ เอส หก มาให้ดูนะครับ อาร์ เอส หก นะฮะดูว่ามันเหมือนขนาดไหนนะครับ อาร์ เอส หก อ่ะนี่ <laughs> นี่ดูคือเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยอ่ะทุกคนแบบเหมือนมากๆอ่ะเออโอเคเอา อาร์ เอส เจ็ด ของเรากลับมาเนี่ยดูโอ้โหเหมือนเหมือนเป็นคันเดียวกันเลยทุกคนแต่ว่าเฟี้ยวนะครับเฟี้ยวสวยงามโอเคแล้วก็จุดเด่นมันเนี่ยครับผมผมว่ามันเป็นข้างหลังนะครับเออนี่เราเดินมาเปิดประตูเนี่ยดูข้างหลังคือเก็บของได้เยอะมากนะครับผมโอ้โหคือแบบแล้วมันพับเบาะได้อีกนะครับน่าจะพับเบาะได้นะผมคิดว่านะทรงเนี้ยนะครับโอ้โหแล้วแบบผมว่ามันเก็บถุงก๊อฟได้ประมาณสองถุงได้เลยนะครับถุงก๊อฟนี่คือใหญ่มากนะโอเคนี่เราเดินแบบ พี โอ วี เนี่ยครับผมเครื่อง วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตรนะครับหกร้อยแรงม้านะผมประมาณนี้เลยนะโอ้โหเฟี้ยววิเงาะอารามแท้ก็เลยทีเดียวนี่แล้วก็ภายในเนี่ยกว้างขวางนะครับกว้างขวางกันเลยทีเดียวแล้วก็เบรกเนี่ยใหญ่มากครับผมน่าจะเป็นคาร์บอนเซรามิกเนี่ยดูจากลายแล้วนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราลองให้ดูอีกสักหนึ่งด่านแล้วกันนะผมเผื่อแบบใครจะเอามาปั๊มเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับฟาร์มเงินอะไรอย่างเงี้ยดูซิว่าจะได้หรือเปล่าเอ้ยมันขึ้นอะไรมาอ๋อแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตใหม่นะครับดูซิอันนี้คืออะไรอ๋อเป็น inbox นะครับผมว่ามันลบรถอะไรเราไปบ้างเหรอรถที่เราโดนลบไปใช่ป่ะล่าสุดอ่ะเป็นพวกพวกคันนี้นะครับ <laughs> แล้วมันจะขึ้นมาเลยอ่ะว่าเราได้เงินจากอะไรบ้างอ่ะทุกคนเออ ว่าจากคันนั้นได้มากลับคืนมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะกดเคลมไปเลยนะครับผมโอ้เงินเราก็กลับมาด้วยนะกลายเป็นหกล้านเลยเฮ้ยแสดงเมื่อกี้ได้เยอะอยู่นะถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ผมมีสี่ล้านกว่านะครับแล้วผมกดเคลมตรงเมื่อกี้ไปอ่ะทุกคนก็อย่าลืมกดนะครับเฮ้ยได้เยอะมาก <laughs> เอออย่าลืมเข้ามาดูตรง inbox ด้วยนะผมมาด่านปั๊มเงินครับผมด่านฟาร์มเงินเออเราไม่เรียกว่าปั๊มเด้อด่านฟาร์มเงินนี่ด่านนี้นะครับผมนี่ครับผมเรากดโซโล่ไปเลยดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับด่านนี้มาแล้วนะครับผมนี่เราจะเปิดไฟพามาคือไฟ Audi เดี๋ยวถือว่าเป็นไฟวิ่งที่ผมให้แบบเป็นไฟวิ่งที่สวยที่สุดเลยไฟวิ่งก็คือเนี่ยมันค่อยๆวิ่งจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากแล้วก็แบบสวยมากนะครับสวยเกินนะครับดูดิเออไฟเลี้ยวมัน มันดีมากเลยนะครับผมอ่ะอึ๊บ จัดไปครับรัวๆรัวๆอ่า ตรงนี้ครับผมเหินเหินเหินผมว่ามันปรับการเหินนะเออรถมันดูลอยๆอ่ะเออ แล้วมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับผมการเหินมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วครับพอรถลอยแล้วมัน มันแบบปิวอ่ะ <laughs> เหมือนรถเราปิวเลยครับผมแบบเหมือนมันผมกด เลี้ยวขวาอะไรเงี้ยแล้วมัน มันตอบสนองไวมากนะครับในการเหินนะทุกคนก็ลองไปเหินดูครับผมผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันเออ งงๆเหมือนกันนะครับโอเคเราเข้าไปที่สี่สิบแปดวินาทีเอ้ย สี่สิบเจ็ดจุดหก วินาทีนะผมเฮ้ยถือว่าเป็นรถที่ดีนะใช้ในการปั๊มเงินได้นะเอ้ยฟาร์มเงินฟาร์มเงินเออ ได้เลยอะทุกคนเฟี้ยวเลย โอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะผมแล้วก็เสื้อสวยๆแบบนี้ครับหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.